สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ น้องวิวกับแม่น้องวิว หรือว่ายายของเจ้าภูถังนั่นเองค่ะ มื้อนี้สิพามาเอ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ บางพื้นที่ก็เอิ้นหน่อไม้ดอง บ่แม่นหยังดอกค่ะ ฝนตกเมิดมื้อค่ะพี่น้อง แม่น้องวิวไปนา ก็เลยไปหักหน่อไม้มา เพิ่นก็กะว่าสิเอามาแกงหั้นแหละค่ะ ถามน้องวิวกับเก้งน้อย น้องวิวบัดบ่อยากบัดนี้พี่น้อง ก็เลยเสียดาย เพิ่นก็เลยว่า ไปสิเอาไปเอ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้กะหน่อไม้ยามฝนเนาะพี่น้อง มันละใหญ่มันละงาม หลายหลายค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผบ้านนะคะ แม่น้องวิวว่า หน่อไม้สังไพบ่มีแล้วอะ บ่ทันเขาผู้อื่นไปเอาก่อนแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าจะเอามาแกงต้องเอาหน่อไม้ไร่เนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บมันจั่งหวานเขาว่า แต่เสียดายค่ะ แถวบ้านน้องวิวไม่มีหน่อไม้ไร่นะคะ มีแต่นี่แหละค่ะ สังไพไผบ้านไผป่า กับหน่อไม้เลี้ยงน้อง นี่แหละค่ะ วิธีการเอ็ดหน่อไม้ส้มเป็นสูตรของแม่น้องวิวนะคะ สิว่าสูตรก็บ่รู้แหละค่ะ เพิ่นก็เคยเอ็ดแบบนี้เพิ่นว่าจักสูตรบ่สูตร <laughs> แม่น้องวิวก็จะผ่าเป็นท่อนๆนะคะ อันหน่อใหญ่ๆก็สิผ่ายาวๆค่ะพี่น้อง แต่อันไหนหน่อน้อยๆเพิ่นก็สิหั่นเป็นอันน้อยๆพอดีคำ น้องวิวก็มีหน้าที่เอาใส่ขวดค่ะ ขวดก็สิเอาใส่ขวดน้อยๆประมาณนี้แหละค่ะ เวลาเราเอาออกมาทำอาหาร เอามาแกงใส่ไก่จั่งซี้พี่น้อง มันสิพอดีเลยค่ะ ขวดหนึ่งนี่มันสิพอดีกับหม้อหนึ่งอะนะ ดูค่ะไอ้ลูกชาย แม่ทำอะไรก็อยากทำด้วย ดื้อดื้ออีหลีค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้า ดื้อแต่ก็น่ารักนะครับ รอบนี้เราจะไม่ใส่เกลือนะคะ รอบก่อนทำใส่เกลือ มันเปรี้ยวเกินไป รอบนี้จะลองไม่ใส่เกลือดูนะคะ ก็คือเอากระเทาะใส่ขวดเฉยๆค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เก็บไว้ค่ะ ปิดฝาให้สนิท แม่น้องวิวย้ำว่าต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ ถ้าบ่สนิทนี่มันสิเน่าค่ะ มันสิบ่เป็น มันสิบ่ส้มค่ะ เราทำไม่เยอะนะคะ ได้ประมาณสี่ขวดห้าขวดนี่แหละค่ะ ส่วนหน่อไม้ที่แม่น้องวิวจักไว้อยู่ในหม้อ อันนั้นแม่น้องวิวจะเก็บไว้แกงนะคะ จะแกงไปเพลพระตอนเที่ยงค่ะพี่น้อง แม่น้องวิวนี่ก็สายบุญหน่อยๆอยู่เด้อค่ะ ทุกวันศีลวันพระนี่เพิ่นสิเอ็ดกับข้าวไปเพลพระตลอดค่ะ เพราะว่าบ้านน้องวิวอยู่ใกล้วัดนะคะ ก็เลยทำบุญง่ายหน่อย แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำทุกศีล แต่ก็ทำบ่อยมากค่ะ ไปวัดนี้แกก็จะไปทุกวันพระค่ะ ลาวก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเนาะพี่น้อง คันผู้เฒ่าแถวบ้านนี่ไปซุมื้อค่ะ ผู้เฒ่าเขาสายบุญบ่ให้ว่าค่ะ ศีลบ่ศีลเขาไปซุมื้อค่ะ เว้าพื้นสูตรหน่อไม้ส้มนี่กะ มันก็มีหลายสูตรเนาะพี่น้อง บางพื้นที่บางจังหวัดหรือบางหมู่บ้านก็อาจจะเอ็ดบ่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบ้านน้องวิวนะคะ หรือถ้าพี่น้องคนใดอยากลองสูตรบ้านน้องวิวก็ลองเอาไปเอ็ดเบิ่งค่ะ เหมือนสูตรบ้านเก้งน้อยเหมือนกันค่ะ เขาสิบ่ได้เอ็ดเป็นต่อนๆแบบนี้ เขาจะทำเป็นฝอยๆแหมพี่น้อง แล้วก็ดอง แต่แถวบ้านน้องวิวจะทำแบบเป็นชิ้นเป็นต่อนแบบนี้เด้อค่ะ เก้งน้อยเคยลองชิมแล้วค่ะ สูตรของทางบ้านน้องวิว เพิ่นติดใจค่ะ แซ่บเพิ่นว่า เอาไปแกงเอาไปเอ็ดกับข้าวนี่มันสิได้หย่ำ มันสิกรอบพี่น้อง แต่ถ้าหน่อไม้ส้มเป็นฝอยๆอ่ะ มันจะไม่ได้เคี้ยว มันไม่กรอบเพิ่นว่า อันนี้กรอบได้หย่ำถูกใจเพิ่นคักค่ะพี่น้อง เบิ่งไอ้ถังค่ะ ก้มๆเงยๆเบิ่งแม่เอ็ดขนาดค่ะ นี่แหละค่ะที่น้องวิวบอกว่าตั้งแต่แม่มา เฝ้าแม่ไม่ห่างเลยค่ะ แม่เอ็ดหยังก็ตามดากตามก้นค่ะ สูตรหน่อไม้ส้มทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อค่ะ ลองแชร์มาให้น้องวิวดูบ้างนะคะ เผื่อจะได้เอามาทำชิมบ้างค่ะ เดี๋ยววันทำกับข้าวไปเพลพระ น้องวิวจะถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ รอติดตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะลูกชาย ไปหายายเพิ่นแล้ว นี่น้องวิวก็เก็บใส่หมดแล้วเด้อค่ะ สิเบิดแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ เอ็ดไปนำคุยไปนำค่ะพี่น้อง จักคุยกับหมา จักเว้ากับแม่ มันละม่วนค่ะ เพลินดี ทั้งเว้าทั้งเอ็ดเนาะ นี่นะคะ เก็บใส่เบิดแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้าย ก็คือการเติมน้ำเข้าไปในขวดหน่อไม้ส้มของเรานั่นเองค่ะ
เติมเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแบบนี้ละค่ะ
พี่น้องมีเมนูหน่อไม้ส้มในใจบ่คะ ลองเม้นมาบอกน้องวิวดูนะคะ
สรุปวันนี้ก็ได้สี่ขวดถ้วนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย